ยาพยสาวารี ยาพยสีวายะ ภัควาพุทธัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วที่แอดมินบีได้ชวนโกกี่มานั่งคุยกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โกกี่เล่าว่าพ่อท่านหีดขึ้นไปบนเขาที่ไม่มีทางเดินขึ้น แต่ต้องใช้เถาไม้ปีนขึ้นไป และเข้าไปในถ้ำที่มีทางเข้าเล็กนิดเดียว และได้พระอัฐิของพระธุดงค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำนั้น ซึ่งก็คือพ่อท่านอินและพ่อท่านพรหม ก็มีศิษย์ผู้ศรัทธาในบารมีของพ่อท่านหีดสอบถามกันมาว่าท่านทั้งสองคือใคร คลิปนี้แอดมินบีได้หาข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นแอดมินบีขอย้อนให้เพื่อนๆได้ไปชมคลิปที่โกกี่เล่าให้ฟังกันก่อนนะคะ
มีอยู่ถ้ำหนึ่ง แต่มันไม่มีทางขึ้น
อืม
มันไม่มีทางขึ้น
เออ
แกไปกับคุณสว่าง
ลุงหวาง
ลุงหวางที่เขาเรียกลุงหวางหมอทางบ้านผมก็เรียกหมอหวางหมอหวาง
อ้าว
แกเป็นหมอดูดวงและก็เป็นหมอตั้งศาลพระภูมิอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่แกไปไหนมาไหนจะตามอาจารย์อาจารย์ไปไหนแกก็ตามไป
อืม อืม
และตอนที่ขึ้นเขาแกอาจารย์ก็ชวนบอก ไปถ้ำมีอยู่ถ้ำหนึ่ง แล้วก็ไปเสร็จแล้วไปถึงที่ตีนเขา
อืม
แล้วลุงหวางบอกแล้ว ไหนขึ้นไปทางไหนอาจารย์
อืม
แกก็ชี้ไว้ที่เถาวัลย์นะแกบอกขึ้นทางนี้ ลุงหวางก็ขึ้นได้ไงอาจารย์เถาวัลย์
เป็นทาซานเลยลุงหวาง
เส้นเล็กนิดเดียวขนาด ใหญ่ใหญ่สุดก็ขนาด ประมาณ2 นิ้วได้มั้ง
ตรงนี้เถาวัลย์เหมือนกับที่เราเคยไปถ่ายรูปที่วัดถ้ำเขาแดง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช่นั่นแหละแบบนั้นแหละ
แบบนั้นเลยใช่ไหม อืมอืม
แล้วลุงหวางบอกว่าขึ้นไม่ได้อาจารย์ เดี๋ยวปีนขึ้นไปเดินขาดลงมาแกบอกไม่ขาดหรอกเดี๋ยวแกขึ้นไปก่อนแกก็ไม่พูดมากแกก็ปีนไปเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นทางนั้นแหละแล้วขึ้นไปสูงประมาณสัก10 กว่าเมตรอ่ะ
โอ้
10 กว่าเมตรอ่ะแล้วก็มีเป็นรูถ้ำอยู่
ตึก
ลุงหวางก็ยังไม่ขึ้นแกขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วแล้วแกบอกว่าลุงหวางขึ้นมา ลุงหวางก็ตัวสั่นนะไม่กล้าขึ้นแกบอกขึ้นมาไม่ขาดแกเอามือจับสายนั้นน่ะ สาย ย่านเชือกอ่ะจับไว้แกบอกขึ้นมาเลยลุงหวางก็ปีนขึ้นมา แล้วแกก็เข้าไปในถ้ำพอเข้าในถ้ำมันมีซอกเล็กอยู่ ซอกเล็กลุงหวางบอก
อ่าฮะ หมายถึงว่ามีเป็นซอกในถ้ำอีกทีอืม
เป็นซอก มันเป็นปากถ้ำใหญ่แล้วก็ เสร็จแล้วก็พอเดินเข้าไปนิดเดียวแล้วมันเป็นซอก
เดินกันเข้าไป อืม
มันเป็นซอกเล็กอยู่
อืม
แล้วลุงหวางบอกว่าแล้วจะเข้าไงอ่ะอาจารย์ หัวก็เข้าไม่ได้ แกบอกลุงหวางบอก เดี๋ยวตามฉันมาเข้าได้
อืม
ท่านก็เดินเข้าในนั้นอ่ะ เดินไม่ต้องเบี่ยงตัวนะ เดินไปตรงๆเลย
เดินไปตรงๆเลย แต่เข้าได้
ลุงหวางก็จับ ผ้าจีวรท่านแล้วเดินตามเข้าไปเข้าไปได้เลยเข้าไปในนั้น ข้างในนั้นเป็นห้องโถงใหญ่ท่านไปเอาไอ้นั่นน่ะ อัฐิของพ่อท่านอินกับพ่อท่านพรหม ท่านบอกพ่อท่านอินพ่อท่านพรหมมาสิ้นบุญอยู่ในถ้ำนี้
อืม
และก็อัฐิท่านอยู่ในนี้
อืม
ท่านก็เลยเอาออกมา แล้วก็มันยังมีหลายอย่างที่ลุงหวางบอกผมนะ มีเพชรนิลจินดามีของมีค่าเยอะแยะ แต่แกบอกเอาไม่ได้แกบอกไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของ เสร็จแล้วก็เข้าไปเอาอัฐิของพระท่านอินกับพระท่านพรหมแล้วก็ออกมาแล้วก็ลงเขาก็ปีนเถาวัลย์นั่นแหละลงมา อันนี้เป็น อาจารย์ไม่ได้เล่าให้ผมฟังแต่ลุงหวางเป็นคนเล่าให้ผมฟัง
ตามคำบอกเล่าของพ่อท่านหีดท่านเล่าให้ฟังว่ามีพระธุดงค์ที่ทรงอภิญญาและมีบารมีมากสองรูปได้มาจาริกแสวงบุญที่บริเวณเทือกเขาแดงซึ่งตอนนั้นยังเป็นป่ารกทึบ ยังไม่มีการสร้างสำนักสงฆ์ที่ซึ่งต่อมาก็จะกลายมาเป็นวัดเผียนในปัจจุบันเลยนะคะ ทั้งสองท่านแสวงหาสถานที่ปลีกวิเวกเพื่อนั่งวิปัสสนากรรมฐานและได้มาปักกลดอยู่ภายในถ้ำแห่งเทือกเขาแดงนี้ซึ่งถ้ำที่ว่านี้ไม่มีทางเดินขึ้นจะต้องอาศัยเถาไม้รากไทรปีนขึ้นไปเท่านั้น ภายในถ้ำเล็กๆแห่งนี้ก็จะมีซอกเล็กๆเข้าไปข้างในอีกซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วต่อให้เขม่วพุงพยายามบีบตัวให้เล็กยังไงก็คงไม่สามารถเข้าไปได้แต่กลับเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญาสูงทั้งสองท่าน จากคำบอกเล่าของลุงหวางซึ่งได้ติดตามพ่อท่านหีดเข้าไปได้บอกว่าภายในซอกเล็กๆแห่งนี้เป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่ ภายในสะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นอับชื้นเช่นถ้ำทั่วไปไม่มีแม้แต่มูลค้างคาวแต่มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาวางอยู่เต็มพื้นถ้ำ พ่อท่านหีดได้บอกโกกีศิษย์รักก้นกุฏิว่าพ่อท่านอินและพ่อท่านพรหมนั้นท่านเป็นพระมหาเถระที่สำเร็จญาณอภิญญาชั้นสูงอาสวัคยญาณมีบารมีสูงส่งและละสังขารภายในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งก็ผ่านไปกว่า100 ปีกว่าจะมีคณะสงฆ์ที่ประกอบด้วยพระภิกษุเปรียญธรรม5ประโยคหลายท่านเดินทางธุดงค์มาและได้ร่วมกันก่อตั้งสำนักสงฆ์เปรียญธรรม5ประโยคในช่วงปลายยุคสุโขทัย ส่วนตัวแอดมินบีแล้ว เมื่อได้รับฟังก็รู้สึกว่านับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจในบุญญาภินิหารของพระเกจิมหาเถระทั้งสองท่าน พ่อท่านอิน พ่อท่านพรหม นับเป็นร้อยปีกว่าเลยทีเดียว หลังจากที่ท่านทั้งสองได้ละสังขารภายในถ้ำ จิตที่เป็นอมตะยังคงบำเพ็ญภาวนาสมาธิกรรมฐาน สั่งสมบุญญาบารมี แอดมินบีคิดว่าพระคุณท่านทั้งสองอาจจะถึงแล้วซึ่งนิพพานก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจและปีติยิ่งกว่าก็คือ การที่พ่อท่านอิน พ่อท่านพรหม พระมหาเถระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทือกเขาแดง มาให้การต้อนรับพ่อท่านหีต ปภังกโร ในวันที่ท่านมาจำพรรษาณวัดเผียนแห่งนี้ คิดว่าท่านทั้งสองอาจจะรับรู้ได้ถึงอภิญญาบารมีของพ่อท่านหีตวัดเผียน และยังเป็นพระอาจารย์สอนวิชาบำเพ็ญภาวนาสมาธิกรรมฐานเพื่อหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาบารมีของพ่อท่านหีตวัดเผียน ทำให้เราได้ทราบเรื่องราวบุญญาภินิหารของพ่อท่านอิน พ่อท่านพรหม พระมหาเถระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทือกเขาแดง และยังได้รู้ถึงประวัติที่มาที่ไปของวัดเผียนว่าก่อตั้งขึ้นในยุคใด และที่สำคัญพ่อท่านหีดสามารถบอกเล่าถึงลำดับเจ้าอาวาสตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์ล่าสุดก่อนที่ท่านจะมาจำวัดเป็นเจ้าอาวาส ทั้งยังรู้ด้วยว่าเจ้าอาวาสท่านไหนมีฤทธิ์ด้านใด และพ่อท่านหีดก็ยังได้ฝึกวิชาจากพระอาจารย์เหล่านั้นด้วยค่ะ สำนักสงฆ์เปรียญธรรม5ประโยคผ่านความรุ่งเรืองและร้างทรุดโทรมกลับมารุ่งเรืองและทรุดร้างลงอีกสลับไปมาอยู่หลายครั้งในช่วง700กว่าปีที่ผ่านมา ปัจจุบันเป็นวัดที่สมบูรณ์ในชื่อวัดคีรีรัตนารามหรือวัดเผียนที่ชาวบ้านเรียกกันจนติดปาก และกำลังได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธศาสนิกชนโดยพ่อท่านขาวเจ้าอาวาสคนปัจจุบันค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาการเปรียญ ปรับปรุงห้องน้ำและอื่นๆ และพ่อท่านขาวก็มีดำริจะสร้างหอพระท่านหีบประพังกโร เพื่อยกรูปปั้นเท่าองค์จริงของท่านเข้าหอ แต่เนื่องจากยังไม่มีทุนจึงยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้าง คณะศิษย์ผู้ศรัทธาจึงได้มีการปรึกษาหารือแสดงความประสงค์จะร่วมสมทบทุนสร้างหอพระท่านหีบเพื่อให้ลูกหลานผู้ศรัทธาได้เข้ากราบไหว้สักการะบูชา ทั้งนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรึกษาหารือ หากมีความชัดเจนในรายละเอียด แอดมินบีจะมาบอกบุญประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันนะคะ ขอขอบคุณ Kokee Ronphibon ที่ให้ข้อมูลและรายละเอียดแก่แอดมินบีได้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่แอดมินบีนำเสนอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดตรงคำว่าติดตามตัวสีแดงๆ ให้เปลี่ยนเป็นสีเทาจางๆว่าติดตามแล้วด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินบีได้มากเลยล่ะค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินบีมาตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงคลิปนี้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ขอบารมีพ่อท่านหีบปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขณะนี้พบสายพันธุ์ใหม่ โอไมครอน และอาจจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองและครอบครัว ไม่ประมาท การ์ดอย่าตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ยาภัยยะสาวารี ยาภัยยะสีวายะ ภัควาพุทธัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ